เคล็ดลับตำราดูดวงวาสนากำเนิดแบบโคตรแม่นเลยนะครับที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าตำรานี้เป็นตำราเศษพระจอมเกล้าซึ่งตำรานี้นะครับมีอยู่ในตำราพรหมชาติมีอยู่ในตำราโหราศาสตร์ในหลายๆเล่มเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่หรือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นบิดาของนักโหราศาสตร์แล้วก็บิดาแห่งดาราศาสตร์ไทยเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตำรานี้วิธีการง่ายมากๆแต่ได้ผลที่แม่นยำมากๆอยากรู้แล้วนะครับว่าตำรานี้ทำนายอย่างไรก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านกด subscribe กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆคลิปในทุกๆวันซึ่ง kritconfirm จะนำแง่มุมทางโหราศาสตร์แง่มุมในเรื่องของดวงชะตาละเอียดทุกแง่ทุกมุมเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินดูดวงที่ไหนนะครับเช็คดวงได้ทุกวันที่นี่ฝากกดติดตามฝากกด subscribe และที่สำคัญครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ให้กับ kritconfirm ด้วยนะครับตรงนี้จะกล่าวขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากหนุนในการ kritconfirm ที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับตำราเศษพระจอมเกล้าเนี่ยนะครับวิธีการเนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับใช้วันเดือนปีบวกกันวันนั้นถ้าเกิดวันที่เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเกิดหนึ่งถึงสามสิบอะไรไม่สนครับนับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธวิธีการง่ายมากครับให้นับอาทิตย์เป็นหนึ่งนะครับจันทร์เป็นสองอังคารเป็นสามพุธเป็นสี่พฤหัสเป็นห้าศุกร์เป็นหกเสาร์เป็นเจ็ดนับอย่างนี้นะฮะเดือนครับให้นับธันวาเป็นเลขหนึ่งมกราเป็นสองกุมภาเป็นสามมีนาเป็นสี่เมษาเป็นห้าพฤษภาเป็นหกไล่เรียงอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆจนถึงสิบสองนะครับปีนักษัตริย์เช่นเดียวกันครับชวดนับหนึ่งฉลูนับสองขาลนับสามเถาะนับสี่มะโรงนับห้ามะเสงนับหกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสิบสองเกิดปีใดก็บวกกันผมยกตัวอย่างนะครับสมมุตินะฮะคนเกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกายนวันศุกร์เดือนพฤศจิกายนนับงี้ฮะวันศุกร์ก็นับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เป็นหกนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับดูนะฮะธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนเป็นสิบสองก็บวกไปสิบสองนะครับสมมุติเกิดปีละกาชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาเป็นสิบนะครับก็บวกสิบนะครับเกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกายนปีละกานะครับบวกยังไงครับวันศุกร์เป็นหกพฤศจิกายนเป็นสิบสองละกาเป็นสิบบวกเป็นเท่าไหร่ครับหกบวกสิบสองเป็นสิบแปดนะครับบวกสิบเป็นยี่สิบแปดนะครับตามตำราเขาบอกบวกได้เท่าไหร่ให้เอาสิบลบไปเรื่อยๆจนเหลือไม่เกินสิบ ยี่สิบแปดนะครับลบสิบก็เหลือสิบแปดต้องลบอีกสิบครับจะเหลือแปดเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเศษแปดจะต้องดูเศษแปดนะครับแต่ถ้าบวกกันได้สามสิบอันนี้ก็คือเศษสิบจริงๆแล้วมันมีอีกวิธีการหนึ่งนะฮะสมมุติว่าบวกได้ สามสิบเจ็ด ก็ใช้เลขเจ็ดเลยก็คือเศษเจ็ดเลยนะฮะบวกได้สี่สิบหกก็ใช้เศษหกเลยแต่ถ้าบวกแล้วลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับก็จะเป็นเศษสิบนะครับนี่ตามตำราเขาว่าอย่างนี้นะฮะเรามาดูคำทำนายฮะเริ่มจากเศษหนึ่งก่อนเลยนะฮะเศษหนึ่งฮะโบราณเขาบอกว่าเศษหนึ่งเสาเรือนไหมชะตาใครทั้งชายหญิงไร้เรือนที่พักพิงที่พึ่งพักสำนักเนาจะล่อนเล่ละเหระหนเล่งเจียมตนอย่าดูเบาเพราะว่าชะตาเราโทษประกอบจึงเกิดกรรมอ่ะผมแปลให้ฟังแล้วกันครับเขาบอกว่าถ้าใครได้เศษหนึ่งนะครับอาจจะไม่ค่อยดีนักเกิดมานั้นมักจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองแล้วดวงลักษณะนี้เนี่ยบางครั้งจะหาบ้านเป็นชื่อตัวเองหรือเป็นของตัวเองนั้นยากส่วนใหญ่จะชอบอยู่บ้านเช่าหรือบ้านของคนอื่นจะอยู่ที่ไหนก็อาจจะไม่ค่อยได้นานต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับเศษสองครับเศษสองจะคลองไข้มีโรคร้ายรับประจำยูกยาจะหาทำบ่ถูกแท้จนแก่ตัวเศษสองเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เศษสองส่วนใหญ่จะป่วยบ่อยครับจะป่วยบ่อยเหมือนจะมีโรคที่รักษาไม่ค่อยหายแล้วก็หายูกยามาก็แป๊บๆเดี๋ยวก็ป่วยอีกเพราะฉะนั้นถ้าได้เศษสองเนี่ยคุณเองต้องเข้าใจนะครับถ้าเกิดคุณป่วยบางครั้งรักษาแล้วมันก็เป็นอีกนะครับเรียกได้ว่าเป็นเป็นหายหายอ่อนๆแอดๆนะครับเพราะตำราเขาบอกเลยครับว่าจะคลองไข้มีโรคร้ายรับประจำตัวอยู่ยาจะหาทำบ่ถูกแท้จนแก่ตัวคือเอายาแค่ไหนก็จะไม่ถูกกับโรคจนแก่ตัวเลยครับเศษสามครับถ้าได้เศษสามก็บอกว่าเศษสามความสบายมีค่าควายและเกวียนวัวพอสมสกุลตัวเข้าที่ทายสถานกลางนั่นหมายความว่านะครับเศษสามมีค่าควายและเกวียนวัวก็หมายความว่าจะมีรถลาแน่นอนนะฮะคือถ้าเป็นยุคนี้นะฮะก็จะมีรถลามีบ้านช่องพอสมสกุลตัวก็หมายความว่าก็ไม่ได้แย่ไปกว่านามสกุลตัวเองนะครับคือคนที่เกิดมาพ่อแม่เรามีขนาดไหนเราก็จะมีมากกว่าเขาหรือแย่ที่สุดก็จะไม่ต่ำกว่าพ่อแม่ของเราแล้วก็ถือว่าวาสนาอยู่ในระดับกลางนะครับไม่แย่ครับต่อมาเศษสี่ครับเศษสี่ตำราเขาบอกว่าเศษสี่มีค่าครอกอเนกนอกขนานางอุปถัมภ์ล้ำสำอางบ่ใช้ซุกบ่ทุกเป็นอันนี้ชัดเจนนะฮะเขาบอกว่าสี่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีเรียกได้ว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีครับเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับเศษห้าครับตามตำราบอกเศษห้าชะตากับทุนทรัพย์แลแสนเข็นภายหลังชะตาเป็นทุนทรัพย์จะนับพันก็หมายความว่าคนที่ได้เศษห้าเนี่ยแรกๆอาจจะไม่ดีเรียกได้ว่าต้นชีวิตอาจจะไม่ดีนะครับอาจจะเหนื่อยทำอะไรก็จะเหนื่อยครับแต่ในครึ่งชีวิตครับจะเป็นเศรษฐีทุนทรัพย์นับพันในสมัยรอสี่ปัจจุบันนี้ต้องมีหลักล้านหลักสิบล้านแน่นอนเพราะฉะนั้นใครนะฮะที่ได้เศษห้าฮะคุณจะมีทรัพย์สินสินทรัพย์หรือเงินเป็นล้านแน่นอนชีวิตคอนเฟิร์มถึงแม้จะลำบากแค่ไหนจะต้องมีในบั้นปลายล้านเปอร์เซ็นต์คอนเฟิร์มครับต่อมานะฮะเศษหกครับเศษหกจะยกญาติเป็นเชื้อชาติประเสริฐทรัพย์เงินตรายศสถาพันทุนทรัพย์ลำดับมีก็บอกว่าเศษหกนี่ถือได้ว่าดีเลยนะครับเป็นคนมีบุญภาวาสนานะครับเงินตรายศถานี่จะมีแน่นอนต่อไปจะเป็นเจ้าคนนายคนเรียกได้ว่ามีทุนมีทรัพย์ไม่ต้องกลัวจะตกอับเป็นหนี้แค่ไหนคุณจะใช้หมดอย่างแน่นอนครับต่อมาครับเศษเจ็ดเศษเจ็ดเขาบอกว่าเศษเจ็ดนั้นผ้าขาดจะนุ่งห่มก็เต็มที พักตราผอมราศีระคายดับทั้งทรัพย์สินนะครับต้องบอกเศษเจ็ดนี้จะเหนื่อยนะครับจะต้องมีเหตุให้หมดทรัพย์นะครับจะต้องมีเหตุให้หมดไปนะครับเวลามีความสุขนี่ก็มักจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับแล้วก็มักจะชอบมีปัญหาเรื่องเงินทองอยู่ตลอดเวลานะครับตรงจุดนี้ครับต่อมาฮะเศษแปดเศษแปดบอกว่าเศษแปดนั้นเปลืองยศจะปรากฏกระเดื่องดินทรัพย์สลิงคารสถานถิ่นทั้งอำนาจและวาสนานะครับเศษแปดนี่ถือว่าดีมากนะครับก็บอกว่าเปลืองยศก็หมายความว่าจะมียศตำแหน่งนะครับจะปรากฏกระเดื่องดินคือจะมีคนรู้จักนะครับอาจจะเป็นดารงดาราได้หรือว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงได้นะครับทรัพย์สินสลิงคารสถานถิ่นนี่พร้อมเลยมีทั้งอำนาจและวาสนาจัดว่าเป็นเศษที่ดีมากๆทีเดียวครับใครได้เศษนี้คุณลำบากแค่ไหนตอนนี้สุดท้ายคุณจำไว้คุณจะรวยคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับต่อมาครับเศษเก้าครับเศษเก้ากินข้าวกลางตลาดเสมอชาติสุนัขขาถึงจะมีวาสนาต้องประกอบการและทำงานนะครับตามดวงนี้เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าใครได้เศษเก้านั้นอยากสบายโดยที่ไม่ต้องทำงานนั้นไม่มีส่วนใหญ่คนเศษเก้าจากการที่ผมสังเกตนะครับจะเป็นคนที่แต่งตัวบ้านๆจะเป็นคนที่ดูแบบบ้านๆนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียบร้อยหรือว่าเป็นคนไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับจะเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่จนครับแต่คนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะต้องทำงานเหนื่อยจนตายนะครับแต่ไม่ลำบากมีกินมีใช้มีคนให้มีคนช่วยเหลือตลอดเวลาครับอันนี้เศษเก้านะครับต่อมาเศษสิบครับเศษสิบก็คือลงท้ายที่ศูนย์ทั้งหลายนะครับก็บอกว่าเศษสิบเหมือนนกแขกเต้าทำลวงลังระวังฝนแสวงดีย่อมมีผลอย่าคอเขากับเหล่าพานเหมือนนกปักสีอันมีปีกรู้หลบหลีกธนูพลานถ้าประมาทจะเสียการจะชอกช้ำละกำกายเศษสิบนะฮะเขาบอกว่าทำอะไรในชีวิตต้องระมัดระวังอย่าประมาทแล้วพยายามอย่าคบคนพาลคนพาลคือคนไม่ดีคนโกงคนโกงมีโอกาสติดคุกได้ง่ายคือถ้าเกิดเราไปยุ่งกับเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับเพื่อนเราอ่ะไม่ติดแต่ตัวเราจะติดคุกแทนเพราะฉะนั้นทำอะไรควรระมัดระวังอย่าได้ประมาทอย่าได้ใจร้อนอย่าได้อะไรพวกนี้และชีวิตคุณจะดีแน่นอนเลยนะครับตำรานี้อยู่ในหอสมุดแห่งชาติเลยแล้วก็เป็นตำราโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์ผมก็ได้ทดลองมาหลายปีก็ปรากฏว่าได้รับผลที่แม่นยำมากเลยทีเดียวครับเป็นตำราของรัชกาลรัชกาลที่สี่ครับก็ท่านใดที่ดูนะฮะก็นำไปใช้ทำนายตัวเองทำนายคนรอบข้างได้เลยนะครับแม่นยำมากๆหลังจากที่ผมเฝ้าสังเกตมา ยี่สิบ ปีนะครับต้องบอกว่าถูกต้องทุกประการเลยทีเดียวครับตำรานี้ใช้ได้แม่นยำสุดๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ย ในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ